โครงการหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา อำเภอศรีบุญเรือง โดยการนำของนายเพทายจรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยขยายผลโครงการ เพื่อให้ครอบคลุม สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ ในการนี้อำเภอศรีบุญเรือง ได้คัดเลือกตำบลยางหล่อ เป็นตำบลต้นแบบ ที่มีผลงานการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านยั่งยืน ที่เป็นแบบอย่างที่ดี ตามตัวชี้วัดเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืน แปด ข้อ ตำบลยางหล่อ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ประมาณ สิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ แปดสิบสามจุดสามสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบหก ไร่ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบห้า ครัวเรือน ประชากรทั้งหมด เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ คน แบ่งเป็นชายจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน หญิงจำนวน สี่พันห้าร้อยสิบสี่ คน ตำบลยางหล่อ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีผลงานดีเด่นตามตัวชี้วัดเกณฑ์พื้นฐานหมู่บ้านยั่งยืนดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ด้านที่อยู่อาศัย คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการดำเนินการสำรวจที่อยู่อาศัยของราษฎรในแต่ละครัวเรือน โดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสและกลุ่มเปราะบาง เพื่อรายงานให้คณะทำงานระดับอำเภอทราบ และเร่งแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของราษฎรให้มีความมั่นคงแข็งแรง มีส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่สอง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามโครงการ บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยสนับสนุนให้แต่ละครัวเรือนปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ปรุงอาหาร เป็นการลดรายจ่าย สะอาดปลอดภัยไร้สารเคมี และยังสามารถเพิ่มรายได้อีกด้วย ตัวชี้วัดที่สาม ด้านความสะอาด หนึ่ง การคัดแยกขยะต้นทาง สาม อาร์ เอส เพื่อจัดการขยะหรือวัสดุที่ไม่ต้องการใช้ให้ลดน้อยลงหรือหมดไป สอง ถังขยะเปียกลดโลกร้อน ทุกครัวเรือนได้รับความรู้และการสนับสนุนในการกำจัดขยะเปียกในครัวเรือนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อคัดแยกเศษอาหารสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ตั้งแต่ต้นทาง เพื่อบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และนำไปใช้ประโยชน์ เช่น การทำน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ สาม การจัดการขยะชุมชน มีการจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะชุมชน โดยมีหมู่บ้านต้นแบบ สาม หมู่บ้าน และอยู่ระหว่างดำเนินการอีก สิบสอง หมู่บ้าน มีวัตถุประสงค์เพื่อลดปริมาณขยะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน และลดภาระให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ สี่ ด้านความสามัคคี ทุกหมู่บ้านมีการบริหารจัดการชุมชน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน โดยแต่ละหมู่บ้านได้แบ่งเป็นกลุ่มย่อย เพื่อจัดตั้งเป็นคุ้มบ้าน เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และสามารถเชื่อมโยงประสานการทำงานในระดับหมู่บ้าน ตัวชี้วัดที่ ห้า ด้านความร่วมมือ มีการประชุมพบปะกันเป็นประจำในระดับคุ้มบ้านในลักษณะร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ตัวชี้วัดที่ หก ด้านการปฏิบัติตามหลักศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม และการแสดงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง การปฏิบัติตามหลักศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ทุกหมู่บ้านมีการจัดกิจกรรมทางศาสนา ความเชื่อประเพณี และวัฒนธรรม เช่น การเข้าร่วมในวันสำคัญทางศาสนา การทำบุญตักบาตรในวันพระ และประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน อีกทั้งมีการรณรงค์ให้ทุกคนสวมผ้าไทย เพื่อรักษาเอกลักษณ์และส่งเสริมค่านิยมความเป็นไทย สอง การแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จากกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน และจิตอาสาด้านอื่นๆ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ด้านความมั่นคงปลอดภัย หนึ่ง คณะทำงานขับเคลื่อนในระดับหมู่บ้าน บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความรู้แก่ราษฎร ได้ทราบถึงพิษภัยของยาเสพติด และสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ สอง ตั้งด่านรักษาความสงบเรียบร้อย และลาดตระเวนภายในหมู่บ้าน โดยชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ ร่วมกับฝ่ายปกครอง ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดเวรยามออกลาดตระเวนตามจุดเสี่ยงต่างๆ ในหมู่บ้าน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย และป้องกันการกระทำผิด พร้อมทั้งรายงานให้อำเภอทราบทางช่องทางสื่อสารต่างๆ ตัวชี้วัดที่ แปด ด้านการมีน้ำสะอาดสำหรับใช้ในการอุปโภคและบริโภค ตำบลยางหล่อ มีแหล่งน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคดังนี้ หนึ่ง แหล่งน้ำธรรมชาติได้แก่ ลำน้ำลำห้วย มีทั้งหมด เจ็ด สายได้แก่ อ่างเก็บน้ำ หรือสนามสาธารณะอื่นๆ จำนวน สิบ แห่ง สอง แหล่งน้ำที่สร้างขึ้นได้แก่ ฝายน้ำจำนวน สิบสี่ แห่ง บ่อน้ำตื้นจำนวน สิบห้า แห่ง บ่อบาดาลจำนวน ห้าสิบ แห่ง ประปาหมู่บ้านจำนวน สิบแปด แห่ง นอกจากนี้ทุกครัวเรือนในพื้นที่ตำบลยางหล่อ มีภาชนะสำหรับกักเก็บน้ำในรูปแบบต่างๆ เช่น โอ่ง ถังน้ำคอนกรีต เพื่อใช้สำหรับรองรับน้ำไว้ใช้ในชีวิตประจำวันครบทุกครัวเรือน